ย้ำอีกทีหนึง
เอ๊ะ ตับแบะตับแบะสดๆ <laughs> มา ลองจะคำแก่ข้าวบ้าง
กด กดเท่าเดียวนี่บ่
เดี๋ยว ใส่นี่ก่อนเนาะ กำเราที่หลังมา
เอาใส่ก่อนแล้วเนาะเอาไม่รู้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 สัตว์ ยำโม่เสียเสียตัวเนาะ หวาน
ไป
เราขาวพาเบิ่งจักหน่อยหวาน
แม่นบ่ <laughs> มันต้องเอาเล่าก่อนเนี่ย
หมอนี่ละรู้รสรู้ชาติมันก็กอเข้าไปหวานนี่
โง่จะไปทำไม
หวานแล้วบ่น้ำปลาหั่นน่ะ
เจ้าก็เอาละเด้เรา
หวานหวาน
แม่นบ่
ก็เอาละเด้เจ้าน่ะ
ยอดเลย
โอ้สุดยอดดิเอาดึงมึงหวานก็สิรู้จักหวานยิงติ้งเนี่ย
พังมึงแน่ ย้ำกับพังมึงแน่
เออ
ยังไม่พร้อมผังพร้อมบ่
เหนียวบ่เหนียวหรือ
เออ ย่อยเอาค่ะครับ
พลอย เหนียวหรือบ่พลอย
หวาน แบะแบะเนี่ย อืม
ยกบัวเนี่ย
จะเจ้าตัวน่ะเธอบ่
เออ
จังซี่จังซี่เลย
จานนะจาน
ไปนี่ไงแหละ
แซ่บแซ่บ ลองดู